สวัสดีครับ ผมฟิล์มบิลลี่เบิร์ดวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนกเล็กอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ แล้วก็ยังเป็นราคาที่ถูกสามารถซื้อขายง่ายและเพาะพันธุ์ได้ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ ว่ามันคือสายพันธุ์อะไรครับ นี่นะครับ นกอีกหนึ่งสายพันธุ์ตัวเล็กที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็คือพวกเจ้าซีบราฟินช์นะครับ นี่ไม่ใช่ฟินช์เจ็ดสีนะครับ เป็นซีบร้าฟินช์นะครับ สีก็จะประมาณนี้ ผมเลี้ยงอยู่ประมาณห้าคู่นะครับ บางรังก็มีไข่แล้ว บางรังก็ลูกฟักแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นรังไม้อย่างเงี้ยคือความจริงแล้วอะซีบร้าฟินช์อะเขาชอบเป็นรังหวายนะครับ แต่คือที่บ้านผมอะมันรังไม้อันเนี้ยมันเหลือ มันเหลือใช้ไงไม่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไร ผมก็เลยเอามาให้ฟินช์ทำรังแทนนะครับ แต่ก็โอเคอยู่แต่คือว่าปากรังมันกว้างเหมือนเลี้ยงกรงรวมอ่ะ แล้วเขากวนกันก็เลยต้องใช้ไปก่อนครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายเราได้อีกเยอะเลย นกซีบร้าฟินช์เนี่ยเขาจะกินอาหารง่ายนะครับ เนี่ย พวกธัญพืชเก้าอย่างรวมอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะเสริมพวกผงชมพูกระดองปลาหมึกบดนะครับ ขนมปังข้าวโพดอะไรเงี้ย ผมก็ให้ตลอดนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ราคาไม่แรง ราคาตัวหนึ่งก็ตกตัวละร้อยห้าสิบบาทนะครับ นกลงรังตกเป็นคู่คู่ละสามร้อยบาทเองนะครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้หาซื้อตามฟาร์มจะได้ราคาถูก ถ้าตามสนามหลวงจตุจักรก็ราคาจะอัพขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่น่าเลี้ยงเสียงไม่ดังครับ เลี้ยงง่ายสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงลองเพาะดูนะครับ ง่ายครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้านกซีบร้าฟินช์ที่ผมเลี้ยงไว้ มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ซีบร้าฟินช์แต่ อี พี หน้าผมก็จะไปถ่ายนกอื่นๆอีกในบ้านผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ